ครับผม
สนามที่ 83 ทีมอุ้ยทีมที่ 10 ครับ
มาแล้วตีติดโอ้โหสกูแบ็กกินแกนอีกครับผมโอ้โห
ลงทำการแข่งขันเวลานี้ด้วยครับคู่แข่งขันท่านรอแล้วครับ
พี่ชายครับ แห่งพิษณุโลกครับ จุก มาแล้วใส่เต็มใบพร้อมสกูแบ็กไปนู่นเลยครับผมประมาณ2 เมตร
มาแล้วใน ครับ
ไม่มาเลย
น้อง
ดูดีๆ
สนามที่ ครับทีมมนรอทีมเอกบางใหญ่ทีมที่ 3 อยู่ครับ
อ้าวทำไมเสียบสุดไม่ได้
เอกบางใหญ่ทีมที่ 3 ครับให้ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 17 เวลานี้ครับ ไม่มาไม่เป็นไรลูกประกาศแล้วเดี๋ยวก็รอ
สนามที่ 84 นะครับในรุ่นอาวุโส หลวงพี่โชค 4 พบพุทธพิสัย 3 ครับ พุทธพิชัยนะครับ พุทธพิชัย 3 นะครับ
คุณตะเพชรบุรีครับให้ลงทำการแข่งขันที่ 84 ครับไม่ทราบว่าท่านอยู่ตรงไหนเอ่ยขออนุญาตใช้เสียงไปเรื่อยๆนะครับพอดีรอบแรกยังเพราะทีมเราเยอะครับ
นะครับ ทั่วไปครับสนามที่ 46 นะครับให้ทีมเอกบางใหญ่ทีมที่ 5 ไปตัดบนกับทีมมนทีมที่ 1 ครับสนามที่ 46 ในประเภททั่วไปครับ
ตามที่ฝ่ายจัดได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับเวลา 10 โมงตรงทีมใดยังไม่มีคู่แข่งขันครับให้ถือว่าชนะผ่านให้มาแจ้งผลได้เลยนะครับ ให้มาแจ้งผลการแข่งขันเลยรักษาสิทธิ์ของท่านเองนะครับ
ในสนามที่ 52 ครับในประเภททั่วไป ทีม9กุมาร1ครับรอทีม มหาวิทยาลัยวลัยอลงกรณ์ทีมที่ 5 ครับ สนามที่ 52 ครับ
เสียงยังไงนี่อยู่นะแป๊บหนึ่ง <laughs> เอาครับเราดูครับทีมวัดคุณพุ่มครับผม กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยฮะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์นิดหนึ่งนะครับโอ้โหใบนี้ตีโดนแล้วแก่นออกฮะ
สนาม 74
โอ้โหทีมของชาญ
อ๋อ
น่าจะเหลืออีก 2 ใบ
สนามที่ 74 ครับอุ้ยพบกับทีมหลวงพี่ โช
เสียงดังมากเลย
ทีมหลวงพี่โชคทีมที่11ครับ
เดี๋ยวเราเบา
อุ้ยทีมที่6 ครับรุ่นอาวุโสครับให้ลงทำการแข่งขันกับทีมหลวงพี่โชคทีมที่11ในสนามที่74เวลานี้เลยครับ
เสียงนิดนึง เอาครับไม้เมื่อกี้ครับผมทางด้านทีมของชาญครับขุนชาญครับได้2แต้มไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่นแล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนฮะ กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผมนะก็วันนี้ครับเรามาถ่ายทอดสดที่ พิจิตรนะครับผมในโครงการหนึ่งใจให้กีฬานะครับชิงถ้วย Miracle มูลนิธิ Miracle of Life นะครับของ
สนาม 22 ครับ
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา
ทีมรักกตัญญูทีมที่ 1 พบกับทีมน้องประวานทีมที่
สิ ริวัฒนาพันวดีนะครับผมนะก็รายการนี้เนี่ย
5 ครับ ทีมน้องประวานทีมที่ 5 อยู่ตรงไหนเอ่ย
เป็นรายการที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับชิงเงินรางวัลรวมใน 100,000 บาทเลย
ทีมเจ้าภาพนะครับน้องประวานเนี่ย อย่าช้าครับ
ไม่เสียค่าสมัครสักบาทครับผม
ให้ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 22 เวลานี้เลยครับ
เอาครับลูกนี้ครับทางด้านทีมของ
ในสนามที่
ขุนชาญ
85 อุ้ยทีมที่ 9 ครับพบกับทีม
โอ้โหขึ้นคุมโซนลูกนี้นี่
เฮียเสียกบใช่ไหมเอ่ย
ค่อนข้างที่จะเปิดโซนค่อนข้างเยอะ
เฮียกบทีมที่ 1 ครับอุ้ย9ยังไม่มาครับให้ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 85 ครับทีมอุ้ยครับในรุ่นอาวุโสครับ
เสียงดังมากเลยนะครับในสนามตอนนี้ เอาครับลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีครับทีมของวัดคุณพุ่มฮะ
ว่าไงเอ่ย อ๋อไปเลยครับลุยเลยครับใครเจอสนามแล้วรีบไปเลยครับ
ทีมขุนชาญครับลูกนี้เข้ามุมครับ ตึบลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนแล้วโอ้โหเปลี่ยนเหมือนกันครับผม
อันนั้นเขาไม่มาแล้วครับ
ช่างแห้งนะครับวันนี้ช่างแห้ง ช่างแห้งแห่งพิษณุโลกนี่ ลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีแล้วเปลี่ยนเก็บ1แต้มในสนามไปได้
คือทีมที่ไม่มีผู้แข่งขันในเวลา 10 โมงตรงให้มาแจ้งฝ่ายจัดเลยนะครับ
เอาครับเรามาดูครับผมน้องกาฟิล
ถือว่าทีมของท่านชนะผ่านในเที่ยวแรกเลยนะครับ ทีมที่ยังไม่มีคู่แข่งขันครับ
ตีของวัดคุณพุ่มจบ มาแล้วตีดีด้วยครับแกนออกอีกแล้ว โอ้โหดูฮะ ตีที่ไรพาแก่นออกทุกทีเลยครับผมปัง
ในสนามที่ 4 ครับทีมสืบตชดลงทำการแข่งขันกับทีมขุนชาญทีมที่ 6 ครับไม่ทราบว่ามาหรือยังลงทำการแข่งขันในสนามที่ 4 เวลานี้เลยครับ
เอาครับ เรามาดูว่าผมในไม้ต่อไปตอนนี้สกอร์ยัง 2-0นะครับแต่ 2-0 นี่ทั้ง2ไม้เนี่ยแก่นออกนอกสนามทั้ง2ไม้เลยนะฮะ โอ้โหไม้แรกนี่แก่นออกนอกสนามแต่ฝ่ายของทีมขุนชาญเนี่ยยังเหลือลูกในมืออีก2ใบนะครับ ก็เลยได้แต้มไปครับผม อ่ะเรามาดูครับผมในไม้ต่อไป ไม้เมื่อกี้ครับผมทางด้านทีมของทางด้านขุนชาญได้แต้มแล้วแก่นออกครับไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่นแล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนครับผมโดยช่างแห้งครับ ช่างแห้งแห่งพิษณุโลกนะคนนี้ เอาครับช่างแห้งครับตึบลูกนี้เปิดขึ้นมาคุมโซนห่างๆครับ ลูกนี้เนี่ยคุมโซนห่างจากแก่นประมาณศอกกว่าๆครับผมใบแรกนะ เอาครับเรามาดูครับทีมของวัดคุณพุ่มฮะ พี่นงฮะ พี่นงโคราชลูกนี้ จบขึ้นมาครับตึบแล้วลูกนี้วิ่งมันนิ่มเลยทีเดียวครับผมแล้วเปลี่ยนเก็บ1แต้มในสนามให้กับทีมไปได้ เอาครับใบนี้ขึ้นมาคุมโซนได้สวยนะทุกคน เอาครับเรามาดูครับทางด้านทีมของขุนชาญครับส่งมือตีไป พี่ชายครับพิษณุโลกเข้าวงมา ตีโดนรับ1ตีติดรับ2ยกขึ้นมาแล้วตีโดนด้วยฮะโอ้โห ใบนี้ ตกหน้าแต่โดนนะใบนี้ฮะ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้จะทำยังไง เข้าวงมา จบมาตึบ โอ้โหเอาครับลูกนี้ขึ้นคุมโซนได้ดีแล้วครับทางด้านทีมของวัดคุณพุ่มฮะ เอาเรามาดูครับทีมของขุนชาญลูกนี้ตีโดนรับ1ตีติดรับ2เหมือนเดิม ใบแรกนี่ไม่พลาดครับ ใบที่2เปิดมาต่ำไปนิดนึงครับผมแต่ลายตรงดีนะครับใบนี้ เอาครับคู่แรกนี่เราเอาเจ้าภาพลงก่อนเลยนะฮะ วัดคุณพุ่มนะครับแต่คู่ต่อไปเดี๋ยวเรารอดูฮะว่าเราจะเอาทีมไหนมาลงทำการแข่งขันครับ เราได้ผู้ตัดสินครับผมจากสมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทยครับผม ท่านอาจารย์ดนัยทรัพย์สินครับผมนะมาเป็นกรรมการตัดสินในคู่นี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ดนัยทรัพย์สินด้วยนะครับ เอาครับลูกนี้เข้ามา จุกครับตึบ โอ้โหลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีฮะ แล้วเปลี่ยนเก็บ1แต้มในสนามไปได้ครับผมใบนี้ทั้งด้านทีมของขุนชาญนะโดยช่างแห้งแห่งพิษณุโลกนะครับผมใบนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดี เปลี่ยนไปเรามาดูครับผมน้องกาฟิลนี่ตีทีไรนี่กระชากแก่นออกทุกทีนะ ลูกนี้เข้าวงมา แก่นอยู่ลูกนี้ จกขึ้นมาแล้วตีโอ้โหยกไปครับใบนี้ เลยหัวไปนิดนึงฮะ เช็ดนิดเดียวเอาครับใบที่สองต้องปรับน้ำหนักนิดนึงครับลูกนี้เข้าวงมา น้องกาฟิล ยกขึ้นมามือตีของคุณพุ่มโอ้โห นี่ฮะ สามไม้นี่โดนแก่นออกทุกไม้เลยนะครับสำหรับกาฟิลมือตีของทางด้านวัดคุณพุ่ม โอ้โหเจอ แม่นลูกนี่ถือว่ายากแล้วนะแม่นแก่นนี่ยากกว่านะทุกคน โอ้โหสามไม้ ออกทั้งสามไม้เลยครับแก่น โอ้โหนี่น่าจะ เป็นการแข่งขันที่ตั้งแต่ไม้แรกนี่แก่นออกสามไม้ตลอดเลยนะฮะ ยังไม่มีไม้ไหนที่ขึ้นครบมือนะฮะ เอาครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไปไม้เมื่อกี้ครับทีมของวัดคุณพุ่มตีแก่นออกอีกแล้วครับทางด้านทีมของคุณชาญครับมีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่นแล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนครับโดยพี่แห้งแห่งพิษณุโลกนะ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้เข้าวงมา พี่แห้งครับ ตึบลูกนี้ฮาร์ปมาไกลๆแล้วอยู่โซนได้ดีครับผมใบนี้ห่างจากแก่นมาศอกหนึ่งฮะ เอาครับ ลูกนี้นี่ขึ้นมาคุมโซนถือว่าคุมโซนได้ดีนะ เรามาดูครับผมเจ้าภาพครับผมทั้งทีมของวัดคุณพุ่มครับส่งพี่โหน่งโคราชครับผมไปขึ้นคุมโซนให้กับทีมครับยกขึ้นมาตึบแล้วลูกนี้พี่โหน่งฮาร์ปมาคุมโซนได้ดีแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีมวัดคุณพุ่มไม่ได้ครับผม โอ้โห อาครับลูกนี้ทำยังไงครับทางนั้นทีมของขุนชาญ ส่งมือตีไปตีเลยครับ พี่ชายครับ แห่งพิษณุโลกครับ จุก มาแล้วใส่เต็มใบพร้อมสกรูแบ็กไปนู่นเลยครับผมประมาณ2 เมตร โอ้โห slow motion เราใช้ไม่ได้ทุกคน อ้าวเรามาดูครับผมลูกนี้จะทำยังไงฮะทางด้าน ทีมของวัดคุณพุ่มพินงโคราชฮาร์ปขึ้นมาอีกหนึ่งใบแล้วขึ้นมาเปลี่ยนไปอีกหนึ่งลูกครับผมใบนี้ โอ้โหขึ้นคุมโซนได้ดีอีกแล้วครับผมใบที่สองนะไม่ได้กลัวลูกตีของทางด้านทีมของขุนชาญเลยนะฮะ เอาครับพี่ชายครับทางด้านทีมของขุนชาญ ชายพิษณุโลกลูกนี้ตีโดนรับสองตีติด รับสามแล้วลูกนี้ต่ำเป็นศอกเลยครับผมโอ้โห ทางด้าน พี่แห้งมือขึ้นบอกตีอีกใบหนึ่ง ยกขึ้นมาแล้วตีต่ำไปอีกครับผมโอ้โห เอาครับตอนนี้เนี่ยในสนามเสียอยู่หนึ่งแต้มครับทางด้านทีมของขุนชาญ จะทำยังไงครับอย่างนี้ เอาครับเรามาดูครับผม ลูกนี้ครับทางด้าน ทีมของขุนชาญจะเล่นยังไงครับ เข้าวงมา พี่แห้งแห่งพิษณุโลกครับ ฮาบขึ้นมาลูกนี้ เลยไปโอ้โหหลุดโซนบานเลยครับผมใบแรก ลูกที่สองต้องปรับน้ำหนักนิดนึงครับผมสำหรับ พี่แห้งแห่งพิษณุโลกนะครับ เข้าวงมา จกมาตึบแล้วลูกนี้ฉีกออกข้างไปโอ้โหอย่างนี้นี่โซนเปิดเยอะเลยฮะทางด้านทีมของวัดคุณพุ่มไม้นี้เนี่ยมีโอกาสทำแต้มได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ เอาครับเรามาดูครับผมพี่โหน่งครับแห่งโคราชนะผู้เล่นของทีมวัดคุณพุ่มลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนแล้วลูกนี้ต่ำไปนิดนึงหรือเปล่าฮะ โอ้โหน่าจะได้สองนะทุกคนใบนี้ ดูจากมุมนี้นี่เหมือนจะได้วัดนะทุกคนนะ เอาครับแต่นักกีฬามองในสนามมาได้สองแล้วลูกในมือยังเหลืออีก3ใบ
คุณเต้ครับจากราชบุรีครับ
กาฟิลครับเจาะขึ้นมาแล้วลูกนี้เก็บแต้มที่ 3โอ้โห
ไฟฟ้าราชบุรีแข่งในสนามที่
ง่ายเลยฮะ ชัดเจนแล้วผม 3 แต้มในสนามครับ
80 ครับหน้าบริเวณองค์หลวงพ่อเงินครับ ขออนุญาตแก้ไขครับสนามที่84ครับคุณเต้ราชบุรีครับลงทำการแข่งขันในสนามที่ 84 ครับบริเวณหน้า
เอาครับลูกนี้กาฟิลครับ จบครับ ลูกนี้แต้มที่ 4 ก็ไม่พลาด
องค์หลวงพ่อเงินองค์ใหญ่นั่นแหละครับ
1 2 3 4แต้มไม่พลาดครับผม
เรียนเชิญเวลานี้เลยครับ
โอ้โหเหลืออีก1ใบในมือถ้าขึ้นได้นี่ไม้นี้จะเก็บ5แต้ม แต่ตอนนี้เนี่ยในสนามมีอยู่4แล้วนะฮะ ลูกสุดท้ายเจาะขึ้นมาครับตึบแล้วลูกนี้โอ้โหไม่พลาดครับผม น่าจะ5แต้มในสนามครับผมในไม้นี้ดังนั้นวัดคุมพุ่ม โอ้โหครับอาจารย์ดนัยทรัพย์สินก็ปรับสกอร์ให้กับทีมวัดคุณพุ่มครับผม5แต้มครับผมสกอร์ตอนนี้ครับผม5-2ฮะ โอเค เมื่อนักกีฬาโยนแก่นแล้วครับก็ต้อง mark แก่นให้เรียบร้อยนะครับผมนะ อาจารย์ดนัยทรัพย์สินก็มี ที่ mark แก่นให้นักกีฬาครับนะ โยนแก่นแล้วก็ไปเอาที่ mark มา mark แก่นไว้ฮะเพื่อจะได้รู้ว่าตำแหน่งของแก่นตำแหน่งสุดท้ายอยู่ตรงไหนนะครับ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ครับทางด้านทีมขุนชาญครับจะทำยังไงครับผมพี่แห้งพิษณุโลก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่โอครับเอา ทุกทีมที่ลงทำการแข่งขันแล้วครับมีข่าวดีมาอีกแล้ว
เอาดีไหมครับ
นอกจากจะเล่นฟรีมีรางวัลให้เรายังมีลูกเป้าแจกนะครับ
ลูกเป้าแจก
ทุกทีมมารับได้ทีมละ1ใบครับ
ด้วยครับผม ลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีฮะ
เป็นลูกเป้าสวยๆของช่างโองหรือพี่โองของเราครับ มาช้าแต่มาครับ
เอาครับเรามาดูฮะ
วันนี้
มีแกนแจกด้วยนะ
อะไรก็ไม่รู้เทียนชนวน โอ้แกทำทุกอย่างจริงพี่โอ่งครับ
เอาครับเรามาดูลูกนี้ครับกาฟิล ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองให้กับทีมวัดคุณพุ่มได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องดูครับลูกนี้
ลูกเป้าเชิญครับเชิญ เชิญ
ครับ
เข้ามา
เชิญเลยครับทีมละหนึ่งลูกเป้าครับ
แล้วตีสกิดแล้วเปลี่ยนหรือเปล่าโอ้โห
ให้มารับได้เลยครับมารับที่เต็นท์อำนวยการครับ ได้ครับให้ทุกทีมยกเว้นทีมพี่เปาครับ
ครับสนามที่ 62 นะครับ ในรุ่นอาวุโส
ขอบคุณ
ทีมป๋าแดง 5 มาไหมครับ อยู่ตรงไหนให้ไปตัดบนนะครับ ที่สนาม
เอาครับลูกนี้ครับ
62 ครับ
ลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนแล้วโอ้โหพี่โหน่งนี่เล่นดีนะครับ
อ๋อป๋าแดง 5 ไม่มานะครับ
เป็นนักกีฬาที่เล่นขึ้นคุมโซนได้ดีทีเดียว
ไม่เป็นไรครับอาจจะเราก็ต้องรอตามกำหนดการครับเผื่อบางทีเขาไม่เคยมาอาจจะหลง
ตีโอ้โหลูกนี้ทางด้านขุนชาญครับ ส่ง มือตีไปตีอีกหนึ่งใบแล้วใบที่สองก็ไม่พลาดครับผม
ครับทีมเมืองพรมนะครับตอนนี้เดินทางมาอ๋อ
ลูกนี้พี่ชายตีได้ดีแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีมของคุณทีมขุนชาญได้ไปได้ครับผมใบนี้
เขายังไม่มาใช่ไหม โอ้อันนี้ผมไม่ทราบครับที่สนามที่ 86 นะครับห้วยพุกเจอเมืองพรม 2 นะครับ ในรุ่นอาวุโส
เอาครับลูกนี้เข้ามา
และสนามที่
คนละหนึ่งใบครับ
วัดคุณพุ่ม
87 เอก
ลูกเป้าครับของ
ลูกนี้ขึ้น
เมืองใหญ่พบ
พี่โอ่งครับ
มาคุมโซนแล้วคุมโซนได้ดี
เมืองพรม 1 ครับในรุ่นอาวุโส
เราเตรียมมาให้พอดีทุกทีมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทีมไหนไม่ได้รับแสดงว่ามีบางทีมรับไปเกินครับ
ด้วยโอ้โห แกนนิดนึง ครับ
มี และใครสนใจจะเอาไปรับไปจัดจำหน่ายในจังหวัดของท่าน ลูกเป้าสั่งได้ครับเราส่งได้แล้วก็สั่งทางออนไลน์ในเพจ Facebook ช่างโอ่ง มีส่งไหม
สนามที่ 43 ครับในประเภททั่วไปนะครับ
ไม่ส่งพี่โอ่งบอกไม่ส่งซะแล้ว
ให้นิคมทุ่งโพทะเล 5 มาตัดบนที่สนาม 43 ครับ ในรุ่นทั่วไปครับ
ครับ
ตอนนี้
แจ้งได้เลยครับแจ้งที่คุณนพชัยเสื้อเหลืองดำเลยครับ
ไม้ตี ไม้ตีกันหมดแล้วครับไม้คนภาคไม้ผู้ประกาศไม้จากสนามตอนนี้
สนามที่ 73 ทีมหลวงพี่โชคครับที่ท่านได้เอ็ก
จบปั๊บปังโอ้โหลูกนี้
ตอนนี้มีทีมแข่งขันกับท่านแล้วให้ลงทำการแข่งขันในเวลานี้เลยครับ
ตีดีครับผมทางด้าน
ตัดบนในสนามที่
ทีมของคุณชาญครับทั้งแห้งนี่เป็นมือขึ้นนะ
72 ครับ 73 ครับหลวงพี่โชค
แต่ลูกนี้นี่ตีระเบิดเลย
ทีมคนชายแดนรอแข่งขันกับท่านแล้วนะครับในสนามที่
เอาครับลูกนี้เข้ามา
73 ครับ
จะทำยังไงครับกาฟิล ตีเปลี่ยนหรือเปล่า เข้ามา
สนามที่ 83 ทีมอุ้ยทีมที่
จุก
10 ครับ
มาแล้วตีติดโอ้โหสกูแบ็กกินแกนอีกครับผมโอ้โห
ลงทำการแข่งขันเวลานี้ด้วยครับคู่แข่งขันท่านรอแล้วครับอีก 13 นาทีถ้า ท่านไม่ลงทำการแข่งขัน
slow motion เราใช้ไม่ได้ทุกคน
ให้ทีมที่ รอแข่งขันมาแจ้งผลเลยผ่านไปเล่นรอบต่อไปเลยครับผ่านไปตัดรอบต่อไปเลยครับขออนุญาตแก้ไขครับ
สนามที่ 76 ครับอาวุโสนะครับระหว่างดงเสือเหลือง
คุณพันสี่
5 กับวชิระบารมีนะครับ ทีมที่ 1 ให้ไปตัดกันเลยนะครับ ตอนนี้ ทีมพ่อบัวทีมที่ 2 มาแจ้งว่าไม่มานะครับ เพราะนั้นท่านเข้าทั้งคู่นะครับ
ครับลูกนี้เข้ามาครับจะทำยังไงครับทางด้านทีมของคุณ
ทีม
ครับ
ชาญ
สนาม 76 นะครับ
เหลือใบสุดท้ายแล้วครับช่างแห้ง ยกมาครับตึบแล้วลูกนี้ขึ้นคุมโซนได้ดีครับผมเปลี่ยนไป
ขอบคุณครับขอบคุณ
เก็บ1แต้มในสนามไปได้
คุณณรงค์ฤทธิ์สุขอยู่หรือเสียโก้ปั๊มน้ำมันตองหนึ่งครับ
ลูกนี้เนี่ย
มอบเครื่องดื่มให้คณะกรรมการขอบคุณมากครับ
ตีโดนล้ำ 3 ตีติดล้ำ4หรือเปล่าไม่รู้อะ
กี่ขวดไม่รู้ครับแต่ถือแขนตึงมาเลยครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ตอนนี้เราพากแข่งกับคนประกาศนะครับตอนนี้
สนามที่ 3 ครับ
โอ้โหดังไปหมดเลยครับ จุกขึ้นมาแล้วตีติดโอ้โหตีดีจริงครับทุกคน
สนาม ไผ่ทะโบรอผู้แข่งขันในสนามที่ 3อยู่ครับ
กี่แต้มครับพี่3แต้มในสนามครับผม
สนามที่ 22 ในประเภททั่วไปครับไม่ทราบว่าทีมรักกตัญญู
เอาครับอาจารย์ดนัยทรัพย์สินครับผม ปรับสกอร์ให้นักกีฬาอีก 3แต้มสกอร์ตอนนี้เลื่อนเป็น 8-2
กับ ทีมที่ 1 กับน้องประวานทีมที่ 5 ลงทำการแข่งขันหรือยังครับ นะครับเพราะว่าทีมเอกบางใหญ่ทีมที่
โอ้โห
4 ก็รออยู่ที่สนามนะครับ
8-2ฮะ ทางด้านทีมของ วัดคุณพุ่มครับขึ้นนำไปโอ้โห
สนามที่ 84 ในประเภทอาวุโสครับ
ครับโอ้โหลูกนี้นี่
หลวงพี่โชคทีมที่ 4 ไม่ทราบว่าท่านเดินทางมาหรือไม่นะครับ
โยนหัวสนามเลยนะครับมุมนี้มองไม่เห็นเลย
พุทธวิชัยทีมที่ 3 นะครับรออยู่ที่สนามครับ
เอาครับเรามาดูลูกนี้พี่นง จะขึ้นคุมโซนอยู่ตรงไหน ตุบลูกนี้หาบขึ้นมาแล้วโอ้โหขึ้นคุมโซนดีทุกคนดูข้างบนฮะ แก่นแบบห
หลวงพี่โชคทีมที่ 10 ครับ
ลุดจากเฟรมไปนิดเดียวเองครับแก่นนะ
สนามที่ 65 เจอกับทีมป๋าแดงทีมที่ 9 ครับไม่ทราบว่ามาหรือไม่นะครับสำหรับหลวงพี่โชค
เอาครับเรามาดูครับลูกนี้ทางด้านทีมของคุณชาญ มีการปรับเปลี่ยนมือขึ้นมือตีแล้วครับ
นะครับสนามที่ 89 ครับในประเภทอาวุโส
พี่ชายลงไปเป็นมือขึ้นครับ
ทนายสืบทีมที่ 3 ครับ
จกครับตึบแล้วลูกนี้ขึ้นคุมโซนแล้วตกน้ำไปครับโอ้โห
พบอุ้ย 1 นะครับอุ้ยทีมที่ 1 ไม่ทราบว่าเดินทางมาหรือไม่ ถ้าไม่เดินทางมาก็ นะครับจะทำการให้อีกคู่หนึ่งนะครับ
น้ำหนักแรงไปครับใบนี้ตกน้ำตกท่าไปแล้วครับผมใบแรก
ตัดบน นะครับได้เลยนะครับ
ลูกที่สองพี่ชายหับขึ้นมาใหม่แล้วลูกนี้วิ่งมาปรับน้ำหนักต่ำกว่าเดิมหรือเปล่า
ทีมใดที่ยังไม่ได้ลูกเป้าครับและอยากได้ลูกเป้าเรียนเชิญครับ
ขึ้นคุมโซนได้ดีครับผมใบที่สองโอ้โหนะ
ในประเภทอาวุโสครับสนามที่
แม่
66 เด่นชัยทีมที่ 1 ครับ
กล่าวสวัสดี
นี่นะครับ
ตอน
ทุกคน
ที่
นี้
ด้วยนะครับใครเข้ามา
นายช่างเกียงศักดิ์ข้างหน้าครับ
รอทีม
แล้วฝากกดแชร์คนละ1 แชร์ฮะใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยนะครับผมนะ
บรรพต กันแล้วแต่ครับ นะถ้าไม่มาทีมหนึ่งนะครับท่านจะแข่งหรือไม่แข่งท่านก็มาแจ้งเลยว่าเขารอบทั้งคู่
เอาครับลูกนี้เข้าวงมา
นะครับเพราะว่าในรอบ2เราก็จับฉลากอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัว
ลูกนี้
หลวงพี่โชคทีมที่ 15 ครับในประเภทอาวุโสสนามที่
มาแล้วตีโอ้โห ต่ำครับผมใบนี้
90 ให้ไปตัดบนได้เลยนะครับที่สนาม 90 ครับ
เอาครับจะทำยังไงฮะ ลูกนี้ครับเข้าวงมา สวย วัดสวยมากเลยครับวัดที่นี่ครับวัดคุณพุ่มนะ เป็นวัดที่สวยงามมากๆครับโอ้โห
นะครับเอาแบบนี้ก็แล้วกันครับถ้าผู้แข่งขันไม่มานะครับถ้า 10 โมงตรงเนี่ย
ครับ
ให้ท่านมาแจ้งได้เลยครับผลนะเพราะจะได้ไม่ต้องมา
ให้มาแจ้งว่าท่านชนะในเที่ยวแรกเลยครับให้ท่านมาแจ้งอย่างนั้นเลยครับ
ตามนะครับ ชนะในเที่ยวแรก ตัดที่ 10 นาฬิกาครับเอาแบบ
ตาหัว
10 โมงตรงครับ
นั้นดีกว่าครับง่ายดีครับ
ทีมที่ยังไม่มีคู่แข่งขัน
เอาเข้ามา ตึบแล้วลูกนี้
ผ่าน 10 โมงตรงแล้วให้เดินมาแจ้งผลเลยครับ
โอ้โห ตกน้ำอีกฮะ
เราไม่ประกาศเรียกแล้ว
เอาครับลูกนี้
ทีมขุนชาญทีมที่ 3 ครับ
ยังไงครับลูกนี้ทางด้านทีมของ
ให้ลงทำการแข่งขันในสนามที่1ครับ
ขุนชาญ
ทีมขุนชาญ3ที่ได้เอ็กครับให้ไปตัด บนใน
11ครับ